สวัสดีค่ะ Hello guys วันนี้นะคะก็จะพามา home tour ที่บ้านของ G Swiss นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ วันหยุดวันเดียวนะคะ แล้วมาดูกันว่าวันหยุดวันหนึ่งของ G Swiss มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เรามาดูกันว่าการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์เป็นอย่างไรนะคะ แล้วห้องเช่าห้องหนึ่งราคาเท่าไหร่นะคะ อย่างมารับชมกันอย่างอพาร์ตเมนต์ที่จสเช่าอยู่นะคะ ก็ตกเดือนหนึ่งก็ประมาณ 1,100 สวิสฟรังก์นะคะ ถ้าเกิดอัตราแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทแล้วก็จะตกอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ แล้วเรามารับชมกันว่าห้อง 30,000 กว่าบาทของที่สวิตเนี่ย เราได้อะไรบ้างนะคะ แล้วห้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มารับชมกันค่ะ และนี่คือห้องนั่งเล่นนะคะ จีสวิตก็จะมีหมาหนึ่งตัวชื่อเจ้าคิมเบอร์รี่นะคะ เป็นหมาพันธุ์ดัชชุนนะคะอ้วนปัก นะคะหมอบอกให้ลด น้ำหนักแต่นางก็ทำไม่ได้เพราะเราก็ยัดเยียดให้นางกินอยู่ตลอดเวลาแล้วนางก็หิวอยู่ตลอดเวลาค่ะ นะคะแล้วก็จะมีนี่จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็จะมี ทีวีค่ะ ซึ่งตอนเรา เข้าย้ายวันแรกๆใหม่ๆนะคะคือ ก็จะรกหน่อยนะคะก็เพราะว่าก็จะเอกเนกกันอยู่ตรงนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เป็นเบาะนอนทำโยคะนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะนี่คือต้นใบมะกรูดนะคะ ปลูกไว้หนึ่งต้นนะคะ กำลังผลิใบสวยงามค่ะ เรามาดู นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ของ G Suite นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะมี shower มี bathtub นะคะ รกอยู่ ก็รกอยู่ ไม่อยู่ละค่ะรกเลยนะคะ จะมีเส้นบางๆระหว่าง ความไม่เรียบร้อยกับความไม่สกปรก และนี่ก็จะเป็นห้องนอนของจอสอนะคะ ก็จะมีเตียง นะคะ ปูผ้าเตียงก็ไม่ตึงนะคะก็จะไม่เป็นไรหรอกเนาะประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะคะสำหรับไลฟ์นะคะ นี่ก็จะเป็นตาราง แพลนการทำงานนะคะ นี่ชื่อจอสอเองค่ะ นะคะ ก็ทำงานบ้างหยุดบ้างนะคะ ก็จะมีกะ เช้ากะบ่าย แล้วก็กะดึกนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็น ที่ปลูกต้นไม้แล้วก็พระแม่ ที่เจ้าสอนนับถือนะคะก็บริเวณนี้ ทางนี้ก็จะเป็น ทางเข้าบ้านค่ะ นะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะคะก็จะเป็นทางออกประตู ออกนอกบ้านนะคะ ก็จะรกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือกล้วยค่ะแล้วก็ส้ม ผลไม้ที่นี่เราจะได้ทานตาม ฤดูกาลนะคะ พาไปดูครัวนิดนึง เป็นครัวเล็กๆค่ะนะคะ รกอยู่เหมือนกันนะคะ วิตามินต่างๆ อาหารสุนัข ของเจ้าคิมเบอรี่นะคะ ออกมา นี่ก็จะเป็น ทางเข้าบ้านนะคะอันนี้ถุงขยะยังไม่เก็บค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรดารองเท้าของจอสอเองนะคะ รกมากนี่คือประตูทางออกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นคลินิก ฟันของสามีนะคะซึ่งก็สามารถเปิดประตูจากตรงนี้แล้วเดินเข้าไปทำงานได้เลยนะคะ กลับเข้ามาในบ้านค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก มันเต้นนะคะ หรือที่เรียกว่า winter closet ของเรานะคะ ตรงนี้ เป็นเสื้อกันหนาวเองนั้นค่ะ เสื้อกันหนาว ก็จะพลุงพลังประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้อง laundry นะคะ ก็ เหลือผ้าอยู่กองหนึ่งนะคะ ห้อง laundry นะคะ ซักผ้าแล้วก็ เป็นห้องน้ำแขกได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เลี้ยวขวาเข้ามานะคะ ก็จะเป็น ทั้งห้องเก็บของแล้วก็เป็นห้องนอน รับแขกนะคะ ตรงนี้ ของเยอะมาก นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตู้อบผ้านะคะ ซึ่ง ก่อนที่จะซื้อนะคะ เราควรจะวัด ประตูก่อนนะคะ อันนี้คือเป็นความผิดพลาดของเจ้าสอเองนะคะ คือเจ้าสอสั่งโดยที่ไม่ดูว่าเข้าประตูได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งก็เข้าประตูในห้อง laundry นั้นไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องย้ายเข้ามาอยู่ในห้องนี้ ก็เลยถือโอกาสว่า ซัก เสร็จปุ๊บปั่นตรงนี้แล้วก็แขวนตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ใช้แบบชีวิตเรียบง่ายเนาะ นี่คือ ห้อง การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นเองค่ะ นะคะ ในส่วนของบ้านเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ประตูนะคะ ซึ่งจะเดินออกไป การ์เด้นด้านนอกนะคะ นะคะ บ้านเจ้าสาวตรงนี้ก็จะมีที่นั่งเล่นสำหรับ หน้าร้อนนะคะ ตรงนี้ ไปเชิญเพื่อนๆญาติๆนะคะ มาทำกับข้าวทานกัน แล้วก็ มานั่งกันตรงนี้นะคะ นี่บริเวณหลังบ้านค่ะ ตอนนี้เมื่อคืนคือหิมะตกนะคะ ก็จะเห็น ว่าเป็นประมาณนี้ นี่คือวิวหลังบ้านเนาะ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ นี่ก็จะเป็น เทอเรสใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่าห้อง ที่เราอยู่อีกนะคะ ก็จะไปสุดตรงนู้นเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะปิงปองนะคะ ping pong Tisch นะคะ ping pong table นะคะ ก็หน้าหนาวก็เล่นไม่ได้เนาะก็ดู ก็จับหิมะเชียหิมะเกาะไม่ใช่หิมะจับหิมะเกาะนะคะ เจ้าสาวก็จะปลูกช่วงหน้าร้อนนะคะ เจ้าสาวก็จะปลูกพวกผักกินได้นะคะ แล้วก็ไม้ดอกนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระถางต้นไม้นะคะ หน้าหนาวนางก็จะเหี่ยวเฉานะคะ แต่พอหน้าร้อนนางก็จะปริใบออกดอกสวยงามค่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับห้องหนึ่งอพาร์ตเมนต์นะคะ2ห้องนอน1ห้องนั่งเล่น แล้วก็1ห้องครัวนะคะ ก็จะตกประมาณ 30,000 บาทค่ะ 30,000 กว่าบาทนะคะ ที่นี่ก็ประมาณ 1,100 สวิสฟรังก์ค่ะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ G Swiss TV นะคะ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้า ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ Thank you guys for watching my video clip. Subscribe, like and share for me. And see you next time. Bye.